รัฐบาลอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งล่มสลายแน่นอน ไม่ว่าลูกทาสจะพยายามอุ้มชูขนาดไหนก็ตาม แต่ความจริงก็คือความจริงครับ เพราะคนที่มาจากการตลบตะแลงอยู่ไม่ได้หรอกทำไมต้องไล่ เพราะการเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปของนางสาวแพทองธารเนี่ยมันก็คือการเปิดโอกาสให้ไอ้โม่งดูไบปล้นชาติ อย่างกรณีสามกรณีนี้แหละบ่อนการพนันถูกกฎหมาย นี่อยู่ในนโยบายเร่งด่วนหนึ่งในสิบนโยบายนะครับ แม้กระทั่งเรื่องเจาะน้ำมันเจาะก๊าซขึ้นมาเนี่ยและอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนก็อยู่ในหนึ่งนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนี้ นอกจากนั้นแล้วไอ้ที่มันเลวร้ายที่สุดนั่นคือเอาเงินภาษีไปซื้อกิจการรถไฟฟ้าแล้วเอารถไฟฟ้ามาทำราคาเดียว แต่กลับให้เอกชนที่เป็นเจ้าของสัมปทานบริหารต่อให้เอกชนบริหารต่อ ถ้าจะใช้เงินเอากิจการรถไฟที่เป็นขนส่งมวลชนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลกลับมาเป็นของรัฐแล้วเสียค่าโดยสาร ยี่สิบบาทตลอดสายนี่ถ้าเป็นคนที่คิดชั่วเขาจะทำแบบการเอาเงินไปจ่ายให้เอกชนจ่ายทันทีเลยระดมทุนมาจ่ายทันทีเลยแล้วก็เอาบริษัทที่เราซื้อมาแล้วนี่รัฐบาลไปเป็นหนี้เอาเงินมาซื้อไปแล้วนี่ยกให้เจ้าของสัมปทานบริหารคิดค่าบริหารอีกจ่ายเงินค่าซื้อสัมปทานคืนให้ทันทีแล้วก็ยังเอากิจการรถไฟที่เอกชนบริหารนี่ยังมอบให้เอกชนรายเดิมบริหารอีกนี่เขาเรียกว่าคิดชั่วคิดเพื่อจะเอาค่าเงินทอนคิดเพื่อจะเอาค่าส่วนต่างแต่ถ้าคิดดีเขาจะคิดแบบนี้ครับเขาจะต้องตั้งบรรษัทบริหารกิจการรถขนส่งมวลชนไฟฟ้ารถรางไฟฟ้าเนี่ยตั้งบรรษัทขึ้นมาโดยให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามามีส่วนร่วมและก็ออกพระราชกำหนด ซื้อคืน สัมปทานทั้งหมด โดย เอาตัวเลข ที่ประมาณการรายได้ที่เอกชนแต่ละรายเนี่ยเวลาเสนอขอสัมปทานเนี่ยเขาก็จะเสนอมาเอาตัวเลขรายได้ที่เขาประมาณไว้ละสิบปียี่สิบปียี่สิบห้าปีนั่นเป็นรายได้ของเขา หลังจากนั้น ในพระราชกำหนดฉบับนี้ให้มีการจ่ายเงินเพื่อซื้อสัมปทานคืน บังคับด้วยกฎหมาย โดยให้ธนาคารแห่งประเทศไทยออกพันธบัตร จะอายุสามสิบปีจะอายุห้าสิบปีจ่ายเพื่อซื้อสัมปทานคืนโดยใช้พันธบัตรซื้อ หรือจะเจรจากับเอกชน อายุสัมปทานเหลือเท่าไหร่อายุสัมปทานเหลือยี่สิบปีจ่ายพันธบัตรอายุยี่สิบปีให้ สัมปทานเหลือสิบห้าปีจ่ายอายุ สิบห้าปีจ่ายพันธบัตรรัฐบาลอายุสิบห้าปีให้ คุณเบิกได้เมื่อครบ อายุสัมปทานคุณเบิกได้เมื่อครบอายุสัมปทาน แต่ถ้าหากคุณต้องการที่จะเอาพันธบัตรนั้น ไปแลกเอาเงินก่อนก็ไปเข้าสู่ตลาดการซื้อขายพันธบัตรไปขายลดพันธบัตรเอาเอง ไม่ใช่เราจ่ายเงินเต็ม ในวันนี้แต่เป็นเงินที่ต้องจ่ายในอีกยี่สิบห้าปีข้างหน้าแต่เราจ่ายให้เขาวันนี้นี่ นี่คือความเสียเปรียบ เราต้องจ่ายเงินยี่สิบห้าปีข้างหน้า ทยอยจ่ายเป็นพันธบัตรให้เขา ไม่ใช่ว่ารวบเอาเงินยี่สิบห้าปีของอายุสัมปทานมาจ่ายในเวลานี้เลยในวันนี้เลย ไม่ใช่นะครับ นี่ผมบอกว่าคิดแบบนี้ ถึงไม่ขายชาติถ้าคิดแบบอื่น ต้องการผลประโยชน์ จ่ายไปเลยสิครับจ่ายวันนี้ จ่ายเป็นพันธบัตร เขาจะ มีรายได้ต่อปีเท่าไหร่ ถ้าเจรจากันได้ จ่ายปีต่อปีปีนี้จ่าย มีรายได้ หนึ่งพัน ล้านก็จ่ายพันธบัตร หนึ่งพัน ล้านปีหน้าอายุถึงปีหน้าจ่ายอีกพันล้านจ่ายอย่างนี้ก็ได้แต่ไม่มีทางที่จะต้องรวบ ตลอดอายุสัมปทานแล้วมาจ่ายก้อนเดียวและให้เป็นเงินสด ในวันที่ทำสัญญา แบบนี้มีเงินทอน แบบนี้กะ เอาเงินทอนจากเขา ถ้าไม่เอาเงินทอนจากเขาจะให้เขามาบริหารต่อทำพระแสงทำไมครับ เราก็ต้องตั้งบรรษัท ขึ้นมาควบคุมบริหารทั้งหมด สมมุติว่าให้เจ้าของเดิมบริหารเหมือนเดิม บี ที เอส เขาก็บริหารเหมือนเดิม สายไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ก็บริหารเหมือนเดิมเก็บยี่สิบบาทได้ค่าบริหารด้วย ท่านทั้งหลายครับนอกจากได้เงินก้อนแล้วยังได้ค่า บริหารจัดการระบบอีก ถ้าเราจะเสียเงินซื้อเอาสัมปทานทั้งหมดกลับคืนมาให้จ่ายเป็นพันธบัตร จ่ายเป็นพันธบัตรไปแล้วเมื่อครบอายุเขาก็เอาไปเบิก ถ้าเขาอยากได้ก่อนเขาก็ไปขายรถ แต่การบริหารต้องเป็นของบรรษัทซึ่งมีรัฐบาลเป็นเจ้าของ รัฐบาลเป็นเจ้าของก็คือประชาชนเป็นเจ้าของนี่แหละครับ นี่ไงเพราะนโยบายแบบนี้ไง เขาจึงปล่อย ให้ ไอ้โม่งดูไบมันฮุบประเทศไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณหนูอิง ยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป แน่นอนครับ เสร็จ ประเทศไทยเสร็จแน่ๆ แล้วเส้นทางของหนูอิงเป็นยังไง เส้นทางของหนูอิงก็คือสู้ครับ ตามที่แกบอกแกไม่พร้อมจะมีเรื่องแต่แกไม่ยอม แกบอกว่าแกเพิ่งทำงานจะไล่กันแล้วเหรอ แกก็ท้าทายแต่แกสู้ วิธีสู้ของคุณหนูอิง ก็คงจะจัดหนักพอสมควรให้กับแกนนำทั้งหลายที่จะออกมา ขับไล่ รัฐบาลของคุณหนูอิงนะครับจัดหนักแน่นอน <laughs> ไม่มีจัดไม่หนัก แต่ถ้าไปไม่รอดถ้าสู้ไม่ได้คุณหนูอิงแกก็จะออก ออกจากสถานการณ์นี้ ซึ่งก็มีสองกระบวนการไม่ลาออกก็ยุบสภาซึ่ง เห็นชัดว่า โอกาสที่คุณหนูอิงจะยุบสภามีมาก เว้นเสียแต่ ถูกบังคับ จนกระทั่ง หมดหนทางที่จะไป จำเป็นจะต้องลาออกตามความต้องการของผู้มีอำนาจ เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะให้มีการเลือกตั้งใหม่ ต้องบอกหลายท่านนะครับโทรหาผม ถามสถานการณ์นี้ล่ะและก็จะเป็นคำถามเดียวกันผมจะตอบ ทีเดียวเลย ไม่ต้องตอบหลายคน รัฐบาลของ นายกรัฐมนตรีอิงเนี่ย ถ้าอยู่จนถึงเดือน ธันวาคมเนี่ยเก่งมากๆ การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ทุกเวลา ตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นปี สาเหตุที่การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเพราะ ภาพจำ และบทเรียน ของตระกูลชินวัตร ในตอนที่ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกขับไล่นั้น เขาไม่ต้องการให้เกิด ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย และทุกคนก็ประเมินไปทิศทางตรงกันว่า ด้วยบุคลิกท่าทาง ของ คุณหนูอิง ที่เชิดหน้าใส่ทุกคน ที่แสดงความเห็นคัดค้าน หรือแสดงความเห็นที่ไม่ถูกต้อง กับความต้องการของแกน่ะ มันจะเรียกแขกเรียกประชาชนจำนวนมากให้ มาขับไล่ รัฐบาล ทุกคนที่อยู่พรรคเพื่อไทยรู้ว่าบุคลิกท่าทาง ของคุณหนูอิงล้วนแล้วแต่สร้างความหมั่นไส้ ให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนใหญ่ ของประเทศนี้ ดังนั้นคนที่พี่น้องประชาชนรู้สึกหมั่นไส้ คนของพี่น้องคนที่พี่น้องประชาชนรู้สึก อยากจะขับไล่ มันจึงเป็นอารมณ์ร่วม ที่พี่น้องประชาชนจำนวนมาก ต้องออกมา คุณหนูอิงแกไม่ต้องการให้แกตกอยู่ในสภาพถูกขับไล่แน่นอนครับ ดังนั้นโอกาสที่คุณหนูอิงจะตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างก่อนสิ้นปีนี้ จะ มีโอกาสเกิดขึ้นมากๆ และในเวลาที่คุณหนูอิงตัดสินใจว่าจะหาทางออกทางการเมืองให้กับตัวเองอย่างไรนั้น จะเกิดขึ้น หลังการหนีออกไปต่างประเทศของคุณพ่อของหนูอิงไม่นาน ถ้าคุณพ่อของคุณหนูอิงหนีออกไปต่างประเทศอีกรอบเมื่อไหร่ซึ่งคาดหมายว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนั้น แน่นอนครับ พรรคเพื่อไทยจะแตก เมื่อพรรคเพื่อไทยแตก พรรคร่วมรัฐบาลก็จะแข็งข้อ ความกดดันทั้งหมดจะไปตกอยู่ที่คุณหนูอิง คุณหนูอิงจะมีทางเลือกแค่ว่า ถ้ายุบสภา คดีก็จะเดินหน้าต่อและจะเอาไปถึงติดคุกหรืออยู่ประเทศไทยไม่ได้ แต่ ถ้า คุณหนูอิงเลือกวิธีลาออก คุณหนูอิงอาจจะอยู่รอดปลอดภัย คดีที่อยู่ในศาล คดีที่อยู่ในปปช.ก็จะเงียบหายหรือ ถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก ไม่เอามาพิจารณา ก็เลือกเอาครับ นี่ผมบอกคุณหนูอิงนะ ว่าเขาจะไปยื่นข้อเสนอกับคุณหนูอิง จะยื่นข้อเสนอ ผ่านทางคุณพ่อคุณหนูอิง ว่า ถ้าต้องการอยู่รอดปลอดภัยโดยไม่ถูกดำเนินคดี หนทางที่ควรจะเลือกก็คือลาออก แต่ถ้าเลือกวิถีทางยุบสภา ยุบสภาไปแล้วคดีก็เดิน เหมือนกับคุณอาของคุณหนูอิงเจอ ยุบสภาไปแล้วก็ยังถูกคดีจนกระทั่งศาลตัดสินพิพากษาจำคุกห้าปี ถ้าต้องการจะมีชะตากรรม เดียวกัน กับ คุณอาปูของคุณหนูอิง ก็เลือกเส้นทางนั้น ถ้าไม่ต้องการมีชะตากรรม เหมือนคุณพ่อ เหมือนคุณอา ก็ ให้เลือกอีกวิถีทางหนึ่ง วิถีทางแห่งการ สยบยอม เอาละครับไม่รู้ว่าคนอย่างคุณหนูอิงเนี่ย จะสยบยอมหรือไม่สยบยอมแต่ผมบอก แนวทางไปแล้วก็ให้เลือกตัดสินใจเอาเองก็แล้วกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเดินไปสู่การ ล่มสลายของรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง รัฐบาลอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งล่มสลายแน่นอน ไม่ว่าลูกทาส ไม่ว่ากองเชียร์ที่มีจิตวิญญาณเป็นชาติเป็นทาส ร่างเป็นมนุษย์จิตใจเป็นเดรัจฉาน จะพยายามอุ้มชูขนาดไหนก็ตาม แต่ความจริงก็คือความจริงครับ เพราะคนที่มาจากการตลบตะแลง คนที่มาจากการตบัดสัตว์ คนที่มาจากการทรยศ พี่น้องประชาชน อยู่ไม่ได้หรอกครับ และยิ่งมาทำนโยบายเร่งด่วนสิบข้อแล้ว ส่วนใหญ่นโยบายเร่งด่วนสิบข้อนั้นก็คือนโยบาย สร้างความหายนะให้กับชาติ นโยบายขายชาติขายสมบัติชาติสร้างความหายนะทำลายความมั่นคง ผมถามว่าจะมีใครเขาปล่อยให้ รัฐบาลแบบนี้มีนโยบายแบบนี้บริหารประเทศ ไม่มีหรอกครับก็นับถอยหลัง นายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารได้เลยณวันนี้ เอาละครับท่านที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็สองเรื่องก็หวังว่า สถานการณ์เรื่องอุบัติเหตุ จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดเป็นการ ปกติที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะครับก็ ขอให้ ทุกครอบครัว มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง นะครับ ผมก็ ขอให้กำลังใจและขอแสดงความเสียใจ อย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ ขอให้ พี่น้องประชาชน ที่ยังเป็นลูกทาส ยังมีวิญญาณทาส ยังเป็นทาส ของไอ้โม่งดูไบ ได้ดวงตา เห็นธรรม ให้ตาสว่าง ได้รู้ว่าไอ้คนที่ตัวเองกำลังสนับสนุนนั้น มันคือปีศาจร้ายที่มากัดกิน มาผูกขาดมาทำลายประเทศไทย แต่ ถ้ายังไม่รู้ว่า บุคคลนั้นเป็นคนที่ชั่วร้าย ผมก็ต้องบอก ท่านทั้งหลายที่ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่ว่าท่านต้องไป ตรวจสภาพจิตใจของท่านนะ ว่าท่านนี่มีร่างเป็นมนุษย์ จิตใจท่านนี่เป็นมนุษย์ไหมหรือ มีเพียงร่างเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเดรัจฉาน